ถั่วพูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมก็ได้สิได้มาเฮ็ดยำถั่วพูเนาะครับเนาะ ยำถั่วพูครับผม ยำถั่วพูกับมีหมูสับครับผม มีหมูบด หมูสับครับผม มีปลาหมึกครับผม แล้วก็สิมีกุ้งครับผม กุ้งตัวใหญ่เนาะครับเนาะ นี่กุ้งตัวใหญ่ครับผม มีหมูสับ มีปลาหมึก มีกุ้งครับผม แล้วก็มีถั่วพูครับผม เมนูนี้ชื่อว่ายำถั่วพูครับผม ครับ เดี๋ยวผมสิต้มน้ำฮ้อนลวกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเตาก่อนครับ เดี๋ยวให้น้ำฮ้อนแป๊บเดียว น้ำใกล้ฮ้อนแล้วครับ น้ำใกล้ฮ้อนแล้ว บรรยากาศก็อยากร่มจักหน่อยนะครับ โคกหนองนาคือเก่า โคกหนองนาเหมือนเดิมครับผม ครับ บัดนี้ผมสิเอาไปลวกเนาะครับเนาะ เอาไปลวก บัดนี้เอาของสดไปลวกก่อนครับ ของสดไปลวกครับผม ของสดไปลวกก่อน ของสดไปลวกก่อน ครับผม ผมสิเอาปลาหมึกลง เอาหมูสับลงก่อนนะครับเนาะ น้ำได้เดือดฮ้อนแล้ว เร่งไฟใส่อีกหน่อย เต็มที่แล้ว เอาหมูสับลงไปเลยครับ หมูสับลงไปเลย หมูสับครับผม หมูสับลงไปเลยครับ ก็ตามด้วยปลาหมึกครับผม ตามไปด้วยปลาหมึกครับ แล้วก็กุ้งครับผม เอาลงไปเลยครับผม เอาลงไปแล้ว เดี๋ยวให้สุกจักหน่อย คราวเดียว สุกจักหน่อยครับผม กุ้งปลาหมึกก็ได้มาหั่นเอง แกะเองเนาะครับ บ่ได้แกะให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ก็เริ่มเป็นดอกไม้แล้วครับ นี่ ออกมาก็สิเป็นดอกไม้ครับผม ประมาณนี้ครับผม สิเป็นดอกไม้ครับผม หั่นเองครับผม ปลาหมึกครับผม สดๆครับ สิเป็นดอกไม้ครับผม ออกมาประมาณนี้เนาะครับ หั่นเอง ทำเองครับผม บัดนี้ผมจะเอาถั่วพูใส่เด้อครับเด้อ ขออนุญาตไปหยิบถั่วพูก่อนครับ อันนี้เป็นถั่วพูครับผม ถั่วพูที่ผมหั่นแล้วนะครับเนาะ ถั่วพูครับผม ใส่ไปเลยครับ ถั่วพูใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ โอเค ทำการคนครับผม คนจักหน่อย ครับผม พอตะกุ้งสุกแล้ว หมูสับสุกแล้ว ถั่วพูสุกแล้ว ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สแล้วครับ สุกแล้ว บ่ต้องลวกโดนนะครับเด้อ ตักออกเลยครับ ตักออกเลยครับ บ่ต้องลวกโดน ครับผม ปลาหมึกออกมาก็สิประมาณนี้ครับ ปลาหมึกเป็นดอกไม้สวยงามครับผม สุกแล้วครับ สุกแล้ว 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 ทวนทวนทวนเลยฮ้อน <laughs> สิลมจักหน่อยครับผม ลมบรรยากาศโคกหนองนาครับผม บรรยากาศโคกหนองนา อยากลมจักหน่อยครับผม อยากลมจักหน่อยครับผม นี่ผมก็มาใส่กะละมังครับผม ที่เตรียมไว้ครับผม ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ อันนี้ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ถั่วพูครับผม เดี๋ยวผมสิเอาใส่จานไว้คือเก่าก่อน ใส่จานไว้ก่อนคือเก่าก่อน นี่ของสด ถั่วพูถั่วหยังผมก็ลวกไว้แล้วครับผมลวกแล้วครับใส่ก่อนครับใส่จานไว้คือเก่าก่อน เดี๋ยวผมจะเอากะละมังตีน้ำราดวันนี้ตีน้ำตีน้ำ ตีน้ำยำบ่แม่นตีน้ำราด ครับผมใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ โอเค ผมเทออกหมดแล้วนะครับเด้อก็สิประมาณนี้ครับผม บัดนี้มาเบิ่งเครื่องปรุงครับผมเครื่องปรุงก็สิมี น้ำปลาครับผม เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลา น้ำปลา น้ำมะนาว ชูรส น้ำตาลปี๊บน้ำเชื่อมนะครับเด้อสิเป็นน้ำเชื่อมครับผม อันนี้เป็นน้ำเชื่อมครับผมน้ำเชื่อมเตรียมมาย่ำครับแล้วก็กระเทียมสับครับผมกระเทียมสับน้อยนึงครับผม กระเทียมสับแล้วก็มีพริกซอยครับผมพริกซอย แล้วก็มี พริกเผาครับผมมีพริกเผาครับน้ำพริกเผาครับ น้ำพริกเผา แล้วก็มีถั่วลิสงถั่วลิสงครับผม ถั่วลิสงทอดถั่วลิสงขั่วอะไรกันครับแล้วก็มีหอมเจียวครับผม เป็นหอมเจียวครับผมหอมเจียว แล้วก็มีหอมแดงซอยครับผม หอมแดงซอยครับผมครับ อ้าวผมก็สิได้ทำการปรุงเลยครับเด้อ น้ำปลาใส่ไปเลยครับน้ำปลาใส่ไปเลยใส่ไปเลยน้ำปลา น้ำปลาใส่ไปเลยน้ำมะนาวใส่ไปเลยครับน้ำมะนาวใส่ไปเลย น้ำมะนาวใส่ไปเลย หมูล้นอันนี้ชูรสครับผม ชูรสใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ไป อันนี้เป็นน้ำเชื่อมครับผม น้ำเชื่อมใส่ไปเลยครับ น้ำเชื่อมครับผมน้ำเชื่อมใส่ไปเลยครับผมใส่ไปเลยใส่เลยเกือบเบิดสีหวานแห้งเดี๋ยวจังชิมทีหลังครับผม แล้วก็เป็น กระเทียมครับผมกระเทียม สับครับผมกระเทียมสับ ใส่ไปเลยครับ กระเทียมสับใส่ไปเลย แล้วสิมีพริกครับผมพริกซอยครับผมพริกซอยตำก็ได้ซอยก็ได้ครับ ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยพริกซอย แล้วก็มีพริกเผาครับผมน้ำพริกเผาพริกเผาใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย น้ำพริกเผาใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย พริกเผาใส่หมดไปเลย ครับทุกอย่างทุกสิ่งใส่ไปแล้ว หอมซอยครับผมหอมซอยหัวหอมนะครับหอมแดงครับผมหอมแดงซอยใส่ไปเบิดเลยครับ ใส่ไปเบิดเลย ใส่ไปเบิดเลยครับ ใส่ไปแล้วก็ ทำการคนเนาะครับเนาะคนก่อนบัดนี้ตีน้ำย่ำบัดนี้ตีน้ำเลยคนเลยครับผม คนคนคนไปเลย คนไปเลยครับสิออกมาประมาณนี้ครับผมน้ำย่ำครับผม น้ำยำสิออกมาประมาณนี้ครับผม คนๆไปเลย คนๆไปเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับเด้อ บัดนี้เด้อ ซิมก่อนครับ ซิมก่อน ขออนุญาตซิมก่อน คาดว่าสิละลายใส่นำกันเบิดแล้ว ทำการซิมก่อนครับ ซิมก่อน ซิมก่อนครับ รสชาติก็ออกมาสามรสครับผม ประมาณนี้ครับผม ขาดหวานจักหน่อยใส่ไปเบิดเลย โอเค ขาดหวานจักหน่อย ออกมาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวซิมอีกเทื่อก่อน แซ่บครับผม แซ่บ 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 เปรี้ยวหวานเค็มเนาะครับเนาะ รสชาติเนาะ บัดนี้ผมก็เอาใส่เลยครับ ถั่วพูที่ลวกไว้แล้ว ใส่ไปเลยครับ ดำลงไปเลยครับ ดำลงไปเลย ดำเลยครับ ใส่ไปเลยครับ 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 ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ทำการคนครับผม คนอีกทีหนึ่งครับ คนไปเลยครับ คนไปเลย คนไปเลยครับ คนไปเลย ยำถั่วพูเนาะครับเนาะ ยำถั่วพูครับผม คนไปเลยครับ คนไปเลย เดี๋ยวผมขอไปเอาจานใส่ก่อนนะครับเด้อ ขอเอาจานใส่ก่อนครับผม ครับผม ได้จานแล้วครับ จานมาแล้วครับ มีไข่ต้มนำครับผม ไข่ต้มผ่ามาเรียบร้อยครับผม ไข่ต้มผ่ามาแล้ว โอ้ย วางบ่ ล่วงหน้าล่วงหลังบ่เป็นหยัง เอาใส่ไปเลยบาดนี้ ครับผม นี่ยำเสร็จแล้ว อุ้ย ล่วงไปแล้ว เห็นบ่ เอา ล่วงไปแล้ว เอา บ่เป็นหยังครับ นี่ใส่ไปเลยบาดนี้ ราดไปเลย ลงไปเลย ยำถั่วพูเนาะครับเนาะ ยำถั่วพู ปลาหมึกก็สิออกเป็นดอกไม้ประมาณนี้ครับ เป็นดอกไม้ครับผม เป็นดอกไม้ครับผม กลิ้งไปกลิ้งมาครับผม เป็นดอกไม้ครับผม ปลาหมึกครับ เป็นดอกไม้ ดอกไม้ครับผม เสร็จแล้วก็ราดลงไปเลย ใส่จานไปเลยครับผม มีถั่วต้มนำครับผม มีไข่ต้มนำ ไข่ต้มนำครับผม ราดไปเลยครับ ราดไปเลย ราดไปเลยครับ ราดไปเลย ลงจานไปเลยครับ ลงจานไปเลย ดำเลยครับ ดำเลยบัดนี้ ดำเลยครับ ดำเลย ยำถั่วพูเนาะครับเนาะ เมนูนี้ยำถั่วพูครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับเด้อ กดกระดิ่ง กด ครับผม เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ บัดนี้ผมก็ใส่ผักโรยหน้าเนาะครับเนาะ โรยหน้าบัดนี้ เป็นผักชีเนาะครับเนาะ ผักชีโรยหน้า โอ้ ลมครับผม อยู่โคกหนองนาครับ อยากลมจักหน่อยนะครับเด้อ โรยไปเลยครับ โรยไปเลย แช่น้ำแข็งจักหน่อย ผักเหี่ยว แดดจักหน่อย ลมจักหน่อย ครับผม โรยไปเลยครับ โรยไปเลย อันนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับเด้อ ผักขึ้นฉ่ายโรยไปเลยครับ โรยไปเลย ขึ้นฉ่ายครับผม แช่น้ำแข็งมา แช่น้ำแข็ง น้ำแข็งละลายเหรอ ล่มหลาย โรยไปเลยครับ โรยไปเลย ใส่น้ำแข็งมาละ แต่ว่าน้ำแข็งละลายเป็นน้ำเหรอ ครับผม โรยไปเลยครับ โรยไปเลยครับผม โรยไปเลย ครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวครับผม หอมเจียวโรยไปเลยครับ หอมเจียวโรยไปเลยครับ โรยไปเลย หอมเจียวครับ โรยไปเลย ยำถั่วพูเนาะครับ ครับผม ก็เป็นพริกทอดครับผม ตัวนี้เป็นพริกทอดครับ พริกทอดโรยไปเลยครับ ผู้มักเผ็ดก็กินกับได้เนาะครับเนาะ พริกทอดโรยไปเลยครับ โอเค หน่วยใหญ่เก็บไว้ก่อน โอเค นี่ครับ ออกมาประมาณนี้ครับ ผักชีโรยหน้าจักหน่อยก็ได้ ผู้มักผักชีหอมๆครับ โรยไปเลยครับ ยำถั่วพูเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ออกมาหน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม ยำถั่วพูครับผม คนนอนนาพาชิมครับผม คนนอนนาพาชิมครับ ยำถั่วพูครับผมครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ มื้อหน้าผมก็สิได้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกใหม่นะครับเด้อ ทำอาหารให้พี่ให้น้องได้เบิ่งใหม่นะครับ สวัสดีครับ